น่ากินมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ วุ้นมะพร้าวเป็นขนมไทยที่ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หอมอร่อย จะใช้กะทิหรือว่านมสดก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อน ขูดใส่ลงไปเลย ขั้นตอนน้อยวัตถุดิบน้อย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับ วุ้นมะพร้าวนมสด สูตรทำง่ายมากๆ วิธีทำขั้นตอนน้อยมาก วัตถุดิบก็น้อย เป็นขนมไทยที่อร่อย เพื่อนๆทำแล้วต้องติดใจแน่เลยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ และวิธีง่ายๆเลยคือ เราจะเตรียมผงวุ้นก่อน เจ๊ปานใช้ผงวุ้นประมาณ 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในกระทะที่เราจะปรุงเลยค่ะ และใช้นมสด เจ๊ปานใช้นมสดจืด เพื่อนๆจะใช้นมสดหวานก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่ชอบกะทิใช้กะทิได้เลยค่ะ ใช้นมประมาณ 300 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวน้ำหอมจะเพิ่มให้ความหอมอร่อยของวุ้นเนี่ยอร่อยขึ้นเลยค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 400-500 มิลลิลิตรนะคะ เทใส่เลยในผงวุ้นเลย เราจะแช่ผงวุ้นให้ละลายกับน้ำก่อน ผงวุ้นเนี่ยเขาจะได้อุ้มน้ำแล้วก็ทำให้ผงวุ้นละลายนะคะ เวลาทำเป็นวุ้นเนี่ยเนื้อวุ้นก็จะได้เนียนนุ่มอร่อยสวยด้วยค่ะ แล้วเปิดแก๊สไฟกลางนะคะ ไปทางอ่อนประมาณนี้ เราไม่ต้องการให้น้ำนมเนี่ยแตกมันนะคะ เราจะค่อยๆวางกระทะลงไป แล้วก็หาไม้พายหรือทัพพีนะคะ มาเคี่ยวให้ความร้อนของน้ำวุ้นเนี่ยเสมอกันค่ะ น้ำวุ้นมะพร้าวเริ่มร้อนแล้ว ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ความหวานตามชอบนะคะ ตัดด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความกลมกล่อม และสุดท้ายนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อน ขูดใส่ลงไปเลย ขั้นตอนน้อยวัตถุดิบน้อย ทำอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบกะทิใช้กะทิได้เลยนะคะ ใครชอบแบบนมสดก็ทำแบบนมสดแบบนี้ หอมอร่อยเหมือนกันค่ะ ความร้อนของวุ้นสุกทั่วแล้ว ร้อนทั่วแล้ว เราก็ดับแก๊สได้เลยนะคะ และนำวุ้นมะพร้าวที่ได้ เทใส่พิมพ์ที่เตรียมเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวก่อน เมื่อเย็นตัวแล้วเดี๋ยวเราเอาแช่ตู้เย็นนะคะ ไม่นานวุ้นมะพร้าวนมสดของเราก็เซ็ตตัวแข็งแล้วนะคะ เจ๊ปานเอาไปแช่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหั่นแบ่งกันเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้พิมพ์เป็นรูปดอกไม้เป็นพิมพ์แบบอันเล็กๆก็ได้นะคะ เจ๊ปานรู้สึกว่าทานในนี้จะสะดวก หั่นเป็นชิ้นๆก็สะดวกมากเลยค่ะ วุ้นมะพร้าวเป็นขนมไทยที่ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็หอมอร่อย จะใช้กะทิหรือว่านมสดก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลย ได้วุ้นมะพร้าวเนื้อเนียนนุ่มเด้งเลยนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ จะต่อยอดทำขาย ทำกิน ทำจัดปาร์ตี้ หรือว่าจะทำเสิร์ฟลูกๆนะคะ เป็นขนมไทยที่อร่อย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ น่ากินมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หอมเนื้อมะพร้าว น้ำมะพร้าวที่ใส่ลงไป หอมกลิ่นนมมาก หวานกำลังดีเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ วุ้นมะพร้าวสูตรนมสด ใครใช้กะทิก็ได้ค่ะ ไม่ผิดกติกานะคะ เจ๊ปานขอตัวเอาวุ้นไปเสิร์ฟก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ